โอเคครับผมก็กราบสวัสดีสวัสดีสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ผมจะมารีวิวรหัสเซิร์ฟอินโดอีกรอบหนึ่งนะครับผม ไม่รู้ว่ารอบนี้มีอะไรบ้างนะ เออ เริ่มจากของในนี้ก่อนเลยแล้วกัน ในนี้มีอะไรรับไหมเนี่ย ไม่มี โอเค เริ่มจากชุดก่อนไหม คุณดูจะเอาอะไรก่อนดี ชุดไหม เอาชุดก่อนแล้วกันอะ อ่ะ ชุดก็ประมาณเนี้ย อืม บางอย่างผมจะไม่ค่อยโหลดทรัพยากรไว้นะ โอ้ ประมาณนี้นะคนดู ของเยอะจัดอะ ของเยอะจัด หมดละ มา แต่ประมาณนี้นะคนดู ประมาณนี้นะว่ามีอะไรบ้างประมาณนี้แหละรหัสซื้อบินโดเขาเรียกว่าไม่ได้แทบไม่ได้เติมเลยอะ แป๊บแป๊บ ประมาณนี้ประมาณนี้ ไม่ได้ขายนะไม่ได้ขาย รีวิวไว้ก่อนไม่ได้ขายไม่ได้ไม่ได้รีวิวรหัสเซฟวิดีโอนานแล้วไง ประเด็น โอ้ย ของเยอะจัดเลย โอ้ย อันนี้ผมมาแตะให้คนดูเนี่ย
I just ตัดสิน
มาดูของตัวผู้หญิงบ้างอะไรกันตัวผู้หญิงผมก็มีแค่ชุดนี้นะคุณผู้ชมแล้วก็เอาอยู่ผมจะแจกชุดให้ดูแล้ว ถือว่าไอดีผมแบบมันตึงก็เปล่าไงเซิร์ฟอินโดอ่ะไม่ได้เติมมะเนี่ยไม่ได้เติมมะเนี่ยแต่ของเยอะมากเลยอ่ะประเด็นไม่ได้เติมไม่ได้มีแต่ของฟรี ของอย่างเยอะ โอ้ของเยอะจัดเลย โอ้ โอ้แน่นนะแน่นของแน่นของแน่นอยู่นะเนี่ยไอดีเนี่ยไอดีเซิร์ฟอินโดเนี่ย โอ้ โอ้ โอ้โห เคหมดละ โอ้ยคลิปนี้ยาวแน่บอกเลย ยาวแน่ๆ โอ้ย ของเยอะเกินโอ้ ไม่ไหววะรีวิวไหวไหมเนี่ยผมเนี่ย โอ้ย เยอะเยอะเยอะตึกตับบอกแน่นแน่นแน่น แน่นเลยประเด็นอะแน่นเลยตึกตักตึกตัก ตึบตับเลยอะคนดู โอ้ ไม่ได้ขายนะครับเขาเรียกว่ารีวิวเฉยๆนะเออ มาดูโปรไฟล์วะเนี่ย โอ้โปรไฟล์เยอะจังวะเอาผมเลือกให้ดูแล้วกันอะ โปรไฟล์มันเยอะจัดเลยอะ โปรไฟล์แบนเนอร์อะไรพวกเนี้ย โอ้อันนี้ของเก็บนะอันนี้ของสะสมก็ประมาณนี้แหละ โอ้โอ้ยตึบตับตึบตับแน่นบอกเลยแน่นของสะสมนี่แค่ว่าจะว่าแน่นนะครับเออ
Hello? Hello?
คู่ก็มีประมาณนี้ก็น้อยมากๆคู่ผมมีแค่นี้แหละ ผมไม่มีตัวอื่นนะผมบอกก่อนผมไม่มีตัวอื่นนะ เออผมไม่มีตัวอื่น อาวุธ โอ้ยเอาแล้ว โอ้ โอ้ คนดูผมเริ่มท้อแล้วเนี่ยเราเวลารหัสผมมันเหมือนเหมือนเติมเยอะเลยเนี่ย รหัสสาเติมป่ะเนี่ยโอ้โหโอ้ โอ้ ชีวิต โอ้ของเยอะว่ะเฮ้ยไอดีนี้ของเยอะอยู่นะเนี่ยเหมือนของจะเยอะอะไอดีเนี่ย โอ้ผมแตกไปแตกมาผมเริ่มเมื่อยแล้วเนี่ย ของมันจะเยอะไปไหนแล้วเนี่ยโอ้โหเอาต่อคนดูมามา เวกเตอร์มี skin นี้ด้วยในนี้เวกเตอร์ skin ผมเองอ่ะอืม ประมาณนี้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  ประมาณนี้นะครับผม อืม โอ้โอ้ไอดีไอดีอะไรวะเนี่ย โอเค สำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อน บ๊ายบาย